เออเกลียดมันเกลียดมันจริงเกลียดมันมากๆโอ้ my god นมนมเกลียดมากโอ้มันโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยโดนอะไรวะ
Get over here!
อ่า อ่า โมโห Cuphead สาวโอ้ my god ตำนาน ตำนานมากนะครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมกราโพผม newzkung นั่นเองนะครับผมนี่อยู่ game ที่มีชื่อว่า Cuphead นะครับผมหัวถ้วยหัวร้อนกลับมาแล้วใน dlc ที่มีชื่อว่า The Delicious Last Course นะผมตามชื่อเนี่ย Delicious ก็คือ D Last คือ L และ C คือ Course นะผม ง่ายๆ dlc คือตามชื่อนะผมเป็นตัวส่วนเสริมใหม่ที่เพิ่มเกาะทั้งเกาะมาแล้วก็เพิ่มความหัวร้อนกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนสมัยที่แบบเล่นสดๆให้ดูแล้วดูหายนะการเล่นแบบทรมานนี่นะผมซึ่งตอนเนี้ยทำเป็นคลิปแทนแล้วกันนะผมในช่วงที่เกมออกมามันมีไลฟ์เกมอื่นพอดีนะผม <laughs> ก็จะได้เห็นความหัวร้อนแล้วก็เห็นช่วงสรุปตัดสั้นๆแล้วกันนะผมมันจะได้ไม่เสียเวลาคนดูนั่นเองนะครับผมแต่ก็อาจจะได้เห็นช่วงที่พยายามไปบ้างก็ว่าไปนะซึ่ง dlc ตัวเนี้ยผมต้องเล่นใหม่แต่แรกเนื่องจากว่าผม ไม่ได้มี save อันเก่าเพราะว่าผมลบเกมไปนานแล้วนานมากแล้วไม่ได้ save ใน cloud ด้วย <laughs> ต้องเล่นใหม่แต่แรกแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูจุดที่ ปลดล็อกแล้วกันนะครับผมโอเคมาเริ่มที่หน้าบ้านเราก่อนนะผมบ้านเริ่มต้นแรกๆที่มีคุณปู่การน้ำชาตรงนี้นะผมปู่เราเป็นการน้ำชาเราเป็นถ้วยนะผมก็เดี๋ยว tutorial ก่อนให้ดูวิธีเล่นคร่าวๆนะโอเคเพราะผมอาจจะลืมแล้วส่วนตัวก็คือลืมไปบ้างแล้วผมก็ไม่ได้ลองดูด้วยตอนที่ <laughs> เล่นส่วนตัวเองเพื่อปลดล็อกด่าน dlc นะผมตรงนี้อ่ามีก้มอืมมีโดดกด A โดดข้ามสิ่งกีดขวางได้แล้วก็กด Y ในการ dash ได้นะผมไม่ทำการซื้อตัวนั้นมาแล้วตัวที่แบบ warp แล้วตอนที่ warp ข้ามมันจะไม่มีปัญหาเรื่องไอความเสียหายนะผมกดลงแล้วกด A อันนี้เพิ่งรู้ด้วยผมจำไม่ได้นี้ดีแล้วที่มีโอเคเป็นการลงไปแพลตฟอร์มข้างล่างก็ได้นะผมกด X ในการยิงรัวๆได้กด อาร์ บี ในการอ่า อาร์ บี คืออันไหนวะอ๋อ อาร์ บี คือเราล็อกอยู่กับที่นิ่งๆ get แล้ว get แล้วไม่เคยล็อกผมเคยแค่เดินไปเดินมาแล้วยิงนะโอเค อ่ะอ่ะเนี่ยตำแหน่งโอเคต้องอ๋อต้อง อาร์ บี ต้องนี่ไงถ้าเกิดจะเล็งที่เปี้ยๆอ๋อ เพิ่ <laughs> งรู้ใหม่ผมไม่รู้เริ่มแต่ก่อนอัดนะโอเค แล้วก็อันนี้คืออันไอ้ parry นะผมโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะนะโอเคซึ่งโคตรยากเลยแล้วก็เพื่อนตายโอเคกรณีที่แบบว่า มีสองคนนะผมสามารถที่จะชุบเพื่อนได้นะโอเคไม่เคยทำมาก่อนแหละ <laughs> แล้วกด B ในการปล่อย ulti นะผมทางซ้ายล่างจะมีแถบ ulti ก็ว่าไปนะโอเคให้กดใช้ได้เก็บเหรียญมาซื้อของได้นะผมโอเค เขาเข้ามานี้ในการเล่นนะผมแต่ของจริงก็ต้องแบบไปทดลองกันเองก็ว่าไปแล้วก็ปรับใช้ตามด่านนั่นเองนะครับผม อ่ะจุดเรียนรู้แล้ววิธีเล่นรู้แล้วก็ได้เวลาไปที่หมายถ้าใครเล่นครั้งแรกนะผม new game มันก็ไม่มี save ใหม่เล่นสองด่านพอนะโอเคก็คือเนี่ยด่านนี้นะผม Run and Gun เป็นด่านที่เก็บเหรียญแล้วก็ แบบว่า ผ่านง่ายๆนะผมแค่วิ่งให้ทั่วๆแล้วก็อย่าโดนตายถึงสามครั้งก็ว่าไปเนาะแล้วก็อีกด่านหนึ่งคือตรงข้างล่างนี่นะผมเดินลงมานี้ <laughs> ผมไม่เคลียร์ด่านอื่นเยอะเลยนะโอเคเพิ่งรู้ว่าข้างล่างไอ้ตรงจุดเนี้ยคือจุดที่ไปต่อนะโอเคให้มาเคลียร์ด่านนี้นะผมให้ parry เพื่อที่จะจัดการไม่ให้ผีไปที่ถ้วยนะผมนั่นเองนะเคลียร์แล้วก็เจอตรงนี้นะผมอันนี้คือของใหม่นะโอเคเป็นคนถือพายเรือนะโอเค บุคคลในตำนาน chalice ปิด ให้ฉันส่งสารให้เธอเธอต้องการให้นายช่วยนะจากเกาะที่ไกลออกไป เป็นปริศนาอย่างที่ถูกค้นพบด้วย เนี่ยเรือรอคุณอยู่แล้วจะไปไม่ไปไปครับไปดูว่ามีอะไรใหม่บ้างนะผม อืมฉากใหม่ด้วยนี่ไงเราน้องถ้วย ที่แบบ <laughs> เหยียบแคมเรือและ ส่องไปดูพระอาทิตย์สุด <laughs> อดดี นี่แหละ คือ dlc ใหม่นั่นเองนะครับผมที่จะพายไปสู่เกาะแห่งใหม่การจะไปครั้งใหม่สิ่งหัวร้อนสิ่งใหม่นั่นเองนะครับผม โอเคมีโอ้เนื้อเรื่องด้วยเหรอตำนานชาลัสที่ว่านะผมตามหาที่นี่เหรอเนี่ย อืม โอเค ให้ตายสิครับเฮดไม่รู้เลยว่าคืออะไรกันแน่นะหัวเธอจะไม่เป็นไรแล้วกันพวกเรามั่นใจว่าอยู่ไกลจากบ้านอ๋อนั่นปลาตัวที่หน้าเริ่มแรกอะที่มีตัวใหม่ได้ไหม น่าใช่เนาะอุ้ยประตูมิติมานี่ไงอ๋อนี่มันถ้วยทอง Jumping Jelly Bean พวกหนุ่มๆมาถึงเหรอเนี่ยปลอดภัยด้วยอ่ะ นี่ข่าวดีบอกนะจ๊ะเธอจ๋า ก็เกี่ยวกับที่ตอนนี้มีคุกกี้ตรงนี้อยู่ในมือนะลองกัดดูสิแล้วดูตัวเองแล้วกันนะกัดแล้วดูตัวเองอาจจะมี skill ใหม่ปะเนี่ย แค่นี้ก็ว่างงนะกัดแล้วพลังใหม่แล้วก็ฮะ อ๋อนี่ไงเปลี่ยนเป็นน้องเนี่ย <laughs> น้องมาเล่นอ๋อมาอยู่ในโลกนี้ให้แบบเป็นตัวละครให้เล่นได้ปะได้ผลด้วยได้ผลจริงด้วยมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ แต่เขาเป็นผีเฉยเลยแก <laughs> ที่แล้วปล่อยโอเคปล่อยไปแล้ว อะไรกันแน่วะเนี่ยทุกอย่างกับระบาดหมดเลยอ่ะ ตามมานะหนุ่มๆจ๋าเดี๋ยวที่ไปให้ฟังนะแก สุบถ้วยทองก็หลอกนะโอเคอยากเป็นคนบ้างก็ว่าไปเป็นถ้วยทั่วไปบ้างไม่ใช่ผีหลายปีแล้วนะที่ฉันหาวิธีที่จะหลบหนีจาก Astral Plane แต่ไม่ได้ผลเลย จนตอนเนี้ยหนุ่มๆเดี๋ยวเราจากคนคนหนึ่งนะ ใครเนี่ยเชฟซอลเบเกอร์เป็นเกลือใช่ไหมเชฟหัวเกลือนะโอเค เชฟที่ดีสุดของอาณาจักรนี้ หวัดดีนะเพื่อนๆเอ๋ยยับสู่เบเกอรี่ของฉันอ้าวหวัดดีคุณชาลัสนินาเห็นแล้วว่าคุกกี้ของฉันได้ผลนะเนี่ยกับเธอด้วยใช่ไหมเนี่ย อุ๊อ้าว อุ๊ยดาวของฉัน เอากับ แค่ชั่วคราวเหรออ๋อฮะ เป็นผีอีกแล้วอ่ะ อีไว้แต่แล้วอะไรกันแน่เนี่ยคุกกี้นั่น รสชาติถึงหวานก็จริงแต่ว่าผลลัพธ์มันสั้นเหรอเนี่ย อย่าห่วงไปเลยนะเจ้าตัวถ้วยน้อยๆมีสูตรใหม่อ๋อทำอาหารใหม่จะทำให้เปลี่ยนได้หนักกว่าเดิมก็ว่าไปเหรอไม่นี่ผลกับการเล่นของเราปะเนี่ยต้องเปลี่ยนสับล่าตัวนี้ปะ กัดหนึ่งทีกับทาร์ตอันนี้สุดยอดนี้จะควบคุมแอสโซพิงได้เต็มที่เลยนะ ไอ้ Wonder Tart ที่ว่าเนี่ยจะนำพา chalice กลับมามีชีวิตอยู่เหมือนเดิมได้จริงหรือเปล่าเนี่ยไม่สลับร่างกันใช่ไหมครับเนี่ย แง่สิจ้าปัญหาคือว่าสูตรที่จะจัดการทำส่วนผสมเนี่ยอยู่ในจุดที่น่ากลัวน่ากลัวสุดที่ทำได้นะอ๋อคืออ๋อ เนื้อเรื่องหลักของ dlc คือเอาตัวถ้วยทองกลับคืนมาให้มีชีวิตใช่ไหมโดยการหาสูตรจากคนมากมายทั่วทั้งดินแดนแห่งนี้เองนะผม โอเค รับทราบ ถ้าเกิดต้องทำ Wonder Tart เพื่อที่จะจัดการช่วยพาเธอกลับมาได้แล้วก็ก็จัดไปติพวกหาสูตรกันดีกว่านะ อือหือ โอเคเนื้อเรื่องปูคร่าวๆนะผม โอ้โอเคอ๋อไม่ต้องสู้นะเนื้อเรื่องเฉยพื้นที่เนื้อเรื่องคล้ายๆตอนเริ่มแรกนะผม ลองตัวด้วยนะจ๊ะเจ้าถ้วยน้อยเราถ้วยเอ๋ยส่วนผสมพวกนั้นน่ะต้องทดสอบความฉลาดและความตั้งใจถึงจะทำไปได้นะผ่านไปได้แต่ไว้ด้วยว่า เหมือนกับการทำอาหารที่ดีนะใส่ใจและใส่วิญญาณลงไปคือส่วนผสมลับของมันนะ อ่าฮะสอยได้ไม่ได้นะโอเค โอเคคุยได้นะผมไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเดี๋ยวเก็บสูตรไว้รอเธอจัดการหาส่วนผสมได้ครบแล้วก็เดี๋ยวทำให้นะกันฉันรู้เธอใส่เต็มแรงแน่ๆเลยในการที่จะเอา Wonder Tart กับให้มีชีวิตได้ก็ว่าไป ส่วนผสมในตำนานรออยู่นะเพื่อนเอ๋ย เอาล่ะว่าแต่เกิดอะไรกันแน่วะเนี่ยอยู่ที่หัวแกไง โอเคก็นั่นแหละตรงนี้พื้นที่พักก่อนของที่นี่นะโอเคไปทัวร์เกาะกันดีกว่าหาจุดที่ส่วนผสมอื่นอยู่นะโอเค แต่ไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าสวมเครื่องรางคุกกี้ ในหน้าเมนูจะทำให้ได้เป็นอ๋อตัวละครใหม่ได้โอเคโอเคกดวายดูนะผม อยู่ในชามนะอ๋อนี่คือไอ้นี่ผมอัพตัวแดดอมตะแต่ว่าถ้าเราจะตัวละครใหม่เล่นตัวละครใหม่ต้องเลือกอันนี้นะโอเคคือใส่ไอ้ตัว ว้าวอมตะไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ได้ น่าจะไม่ยากมากนะแรกๆผมว่านะโอเคอุ้ย เดี๋ยวนะเห็นเห็นข้างล่างนี่บ้านมันเขียนข้อความบอกว่าเข้าถึง double jump ได้ dash parry แล้วก็กลิ้งแบบอมตะได้คือแบบปกติมันต้องเลือกอันเดียวเนาะจากพวกนี้ที่ปลดล็อกได้อะนี่คือเราแบบ combo ทีเดียวหมดเลยโอ้ ยังโกงเนาะโอเคส่วน skill อื่นที่ผมตอนนี้มีก็คือ skill ทั่วไปการตียิงทั่วไปกับ skill ยิงกับว่ากระจายเป็นแบบทิศทางสับอันในนมแล้วก็ super art หนึ่งนี้ได้จากการที่เราชนะไอ้ด่านก่อนเข้า dlc นะผมด่านที่เป็นผีวิญญาณชมพูนั่นเองนะผมก็ใส่มาแล้ว นั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวที่เหลือก็ลองดูในเมืองนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะผมมีน้องแมวดำคล้ายๆ เหมือนมิกกี้เมาส์เลยนะโอเคแต่เป็นแมวแทนก็ว่าไปเนาะ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เชฟซอเบเกอร์จะให้รางวัลอย่างงามกับคนที่ทำอาหารที่สุดในที่นี่นะ อ๋อนั่นเป็นคนที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ย ที่ก่อนนี้จะไปด้วยคนแข็งแกร่งมากมายรู้เปล่าแขนอ่อนๆอย่างนายอ่ะสู้ไม่ได้หรอกนะ ทำไมไม่ลองกลับมาจากที่ไปฝึกกล้ามเนื้อมาก่อนล่ะจ๊ะเธอจ๋าความจริงแล้วเอานี่ไปมีกระหล่ำปีนะให้เลยให้กินแล้วแข็งแรงก็ว่าไปนะ และน่าต้องการมันนะฉันว่าอุ้ยอ๋อได้เหรียญฟรีสามเหรียญเนอะโอเคเผื่อเราไปซื้อของโอเคโอเค ตัวนี้ซื้อของปะ ไม่น่าใช่ปะโพสไอช็อปทางขวาบนเนอะโอเค อันนี้สูสมเพื่อคุณ chalice นะโอเคน่าจะเป็นด่านสู้ปะร้านข้างทางนะโอเคน่าจะยังง่ายก่อนปะอุ้ย อ๋อฝึกเล่นตัวนี้ อ๋อโอเคน้องหัวทอง ก็คือมี double jump อ่าว้าว มี dodge roll นะโอเค อู้อ๋อ ตอนนี้อมตะเหรอว้าวมันยากกว่าเดิมเพราะมันมีแน่ปุ่มเยอะนะโอเคแล้วก็ parry แบบว่า ทั่วไปถ้าเกิดจะไปที่หมายก็โอเคอย่างเงี้ยถึงเมื่อไหร่นะ อ่า แล้วตัวชมพูมันเด้งนะเดี๋ยวนะ เออนะผมผม dash ไม่ได้ไอตัว parry ปกติไม่ได้อะอ๋อ parry dash F อ๋อ อ๋อกดโอเคโอเคใช่กด Y มัน parry dash เหรอเป็น Y แทนไม่ใช่ปุ่มอ๋อ โอเคมีเวลาด้วยนะผม โอเคโอเคต้อง Y แทนต้องต้องให้ชินแล้วนะที่ผมอ๋อฮะ อ๋อต้องอันนั้นปะ ต้องไม่ให้โดนอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่เวลาโอเค มันมันขาดต้อง warp ไปใช่ไหม อ่าพุ่งไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะ เอ๊ะแย่แล้ว Invisible เดี๋ยวลองใหม่นะโอเคกด Y นี้ลงแล้ว Y อ๋อต้องผ่าน Invisible ไงโอเคแล้ว Y ใหม่ โอเคนี่ได้แล้วโอเคโอเค มีสอนวิธีการใช้ปุ่มแต่ละปุ่มนะโอเคต้อง Y ไม่ชินกับ Y เลยอะ โอเค Y นี่ไงอ่ะได้แล้วเรียบร้อย ผมว่ายากกว่าเดิม <laughs> เพราะว่าผมชินกับการกดโดด parry นะผมแต่ลองดูเผื่อได้ อาจจะดีก็ได้นะผมว่า โอเค shop ดูนะผมของขายใหม่ด้วย ร้านเดิมปะเนี่ยร้านเดิมด้วยนะโอเคไม่คุ้นเท่าไหร่นะโอเคเนี่ยบอกแค่ลิลิกนะผม ไม่รู้ที่มาเหรอ อ๋อลองไว้นะตังเหลือนะโอเค อันนี้มี extra hard นะโอเค ได้ แต่นี่เป็นตัวนั้นปะเปลี่ยนไอตัวไออันสุดท้ายที่เปลี่ยนตัวละครซึ่งไม่น่าคุ้มนะโอเค อืมนี่ก็ได้ด้วยผมว่าเนาะ parry เอช พี ก็ว่าไปถ้าเอาคุ้มๆก็นี้มีแต่พวกไอ ทำ damage นะโอเคมี rapid fire แล้วก็มี full scene piercing ผมไม่ชัวร์ไหนดีกว่ากันเดี๋ยวผมค่อยทำกันแหละเอาตอนนี้ที่มีก่อนนะผมแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยลองดูตอนที่ต้องการตามแต่ละด่านก็ว่าไปก่อนนะผมแต่ที่เมื่อกี้ซื้อมาคืออะไรวะ มันมีขึ้นโอ้เนี่ยอ๋อ ใส่ได้เหรอ ใส่ได้แต่เดี๋ยวค่อยลองก็ได้มั้ย <laughs> เอาตัวละครก่อนนะโอเคตรงนี้นะผม ใช่ด่านปะหรือไม่ใช่แค่ตัวละครเนาะ ผู้ชมมาแล้วเหรอเนี่ยในที่สุด การแข่งขันปีนเขาฉลองเทศกาลพิธีกรรมบางอย่างนะจะเริ่มขึ้นแล้ว มีทางให้คนอื่นจะจับฉันได้หรอกนะฉันทิ้งไม่เห็นฝุ่นแน่ๆเลยด้วยอ่ะ อ่าฮะ โอเคคุยแต่ตัวได้นะผมอ๋อเป็นคนแข่งขันปีนเขาที่แบบมาอยู่แท่นรางวัลได้ไหมอันดับหนึ่งสามก็ว่าไปนะโอเคถ้าคนตัดสินไม่ลำเอียงแล้วก็คงไม่ได้ที่สองนี้หรอกนะโทษกรรมการนะไม่ได้ที่หนึ่งเพราะกรรมการก็ว่าไปนะโอเค แล้วคนนี้ที่สามวะเนี่ย งั้นคงมีแต่ขึ้นกับขึ้นต่อไปเนาะจ้ะ โอ้ตกใจอุ๊ย บันไดมาเฉยเลยเว้ย บันไดมาเฉยเลยมีสองทางนี้นะผมเริ่มจากทางที่เห็นแล้วกันนะเป็นเท้าบางอย่างเนาะโอเค ดันใหม่มาแล้วด่านแรกของเราเนาะ Glumstone The Giant เนาะโอเค Gnome Way Out Regular คือยากโคตรนะโอเคพลาดได้สามครั้งแล้วก็ นั่นแหละดูดีไซน์ด่านนี่ปรับโอเคตัวละครมาแล้วแล้วก็เนี่ยตัวนี้มีแท่นโอเคจีสคิงนี่คืออะไรอ้าโอ้โหเดี๋ยวอ๋อต้องก้มนะต้องก้มโอเคข้างล่างพื้นอูมีนั่นด้วยมีโนมโอ้โหเดี๋ยวนะมีโนมมีชกมุกตายแล้วตาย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 โอเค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  มันแย่มากผมแค่ดูก่อนนะดีไซน์ด่านนะโอเคซึ่งตอนนี้ <laughs> ไม่ง่ายโอเคโอเคแต่เราคิดว่าผมพอบริหารได้นะโอเคเล่นเราสี่ป่ะใช่ไหมเล่นเราสี่ด้วยประตูโอเคของดีของดีนะผม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนนี้กันนะ skill นี้นะโอเคน้ำนะผมแล้วก็ระวังห่านก็คืออันที่แบบระวังโอ้โหแต่มันบินมันบินขึ้นด้วย oh my god อีบ้า ต้องระวังแท่นโอเคระวังข้างล่างด้วยมองล่างมองบนนะโอเคไอ้ตัวทัว คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยโอเคลองก่อนนะผมลองแค่เข้าบอกว่าดู skill ก่อนนะจะได้เรียนรู้ก็ใช้ skill รอบหน้าๆนะโอเค มันไม่ง่ายเลยว่ะ ไม่ง่ายไม่ง่ายจริงโอเคสมาธิกันนะ ผมมาเล่นดันโคตรยากแต่เริ่มเลย โอเคระวังพวกนี้ได้มีตัวทุบมีห่านโอเคก้มได้ก้มได้โอเคโอ้เกือบแล้วโอ้โหเกือบ โอเคโอเคตัวนี้ในปากมันโอเคผมใช้นี่ได้ parry ได้ปะใช่ไหมกด Y เนาะกด Y ใช่กด Y ต้องกด Y ด้วย ไม่ชินกับ parry ใหม่เลยเว้ย Y นั่นแหละได้แล้วโอเคโอเคได้แล้วอ่า parry เพื่อเก็บแต้มทางข้างล่างซ้ายได้ up อูมีอะไรวะเมื่อกี้ เออไงวะ อันนึง oh my god เดี๋ยวเดี๋ยว oh my god มันน้ำพุ่งขึ้นอ๋อน้ำพุ่งก็ต่อเมื่อโอเคไม่พุ่งทันทีเลยต้องเกิดพวกหนึ่งก่อนถึงพุ่งนะโอเคใจเย็นๆนะครับเย็นๆไว้นะครับ โอเคกด skill พิเศษกด V นะโอเค B B นี้เนี่ยเคลียร์หมดได้ระวังห่าระวังห่าไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย จู่ๆมันก็ขึ้นแท่นนี้มาแล้วก็แท่นเหมือนนิดเดียวด้วย oh my god ตายตายแล้วโอเค Y นั่นแหละเออดีดีดี ระวังลองหลบไว้หลบไว้โอเคโอเคโอเค Y แล้วกดไม่ใช่ Y ผมต้องพยายามทำปุ่มไว้ดีๆนะโอเค B คือปุ่ม ulti Y คือปุ่ม dash และปุ่ม parry ท่องไว้ก่อน โอเคพอรู้ pattern ตัวละครนะตูนะผมมีปล่อยห่านมามีแพลตฟอร์มเด้งขึ้นได้มีคนแคะอ้าปากมาทำ damage เรื่อยๆนะโอเคแบบปล่อยเมฆชมพูนะโอเค ถ้าเรา parry ได้ก็จะดีมากนะโอเค parry โอเคโอเคแต่บางทีมันกะจังหวะมันยากนะผมแต่ลองดูแล้วกันโอเคหลบมันเหลืองข้างล่างของตรงนั้นด้วย oh my god มันอยู่ข้างล่างผมเลยเคลียร์ตรงที่มันยิงมันไม่ได้นะโอเคมันกดลงยิงไม่ได้อะ โอเคเปลี่ยนหน้าแดงโอเคอู้นี่ไงหนวดหายหนวดหายแล้วโอเคโอเคแพลตฟอร์มอ๋อมันพื้นเป็นหนวดปะโอเคมีอะไรเนี่ย หุ่นเหรอหุ่นเหรอโอเคปล่อยลูกบอล my god ลูกบอล ลูกบอลเด้งนะโอเคระวังลูกบอลเด้งข้างล่างพื้นมีนั่นด้วยมีปล่อยไอตัวเด้งๆขึ้นมาได้นะโอเค มันเด้งมันเด้งมันเด้งรัวๆอ๋อโดดปลาใส่พอดีเลย โอเคไปเลยถึงจุดที่ wave สองนะผมมีความคืบหน้านิดนึงนะโอเค แต่บอกเลยว่ายังมั่วอยู่ว่ามันอะไรเมื่อกี้ผมอุตส่าห์ เปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่เพราะคิดว่าปกติจะดักตรงที่ผมจะไปแต่ผมคิดว่าเราไม่ควรก้มนะโอเคเราแค่เดินไปดีกว่าตอนมันรู้มันจะยกอ่ะใช่ไหมโอเคเนี่ยอ่าเนี่ยดีกว่าดีดีกว่าดีกว่าก้มนะโอเคว่าเราเดินไม่ได้นะผม ทุเรศมากเลยหลักๆผมว่าพยายามอัดหน้าไว้ใกล้ด้วยเนี่ย skill ตีรัวๆนะโอเคดีสุดแล้วนะผมลืมดูรอบๆด้วยว่าจะมีตัวอะไรยิงมันหรือเปล่านะโอเคห่านระวังห่านอย่ายกอย่ายกทำไมตอนนี้ ยกมันยกให้ผมทำไงได้ <laughs> มันแกล้งอะแพลตฟอร์มเหลือแค่สามนะผม เลยมันขับโดนเมื่อกี้ด้วย ใจร้ายโอเคอันนี้ผมรู้คือหลบลูกบอลนะโอเค แล้วกัน โอเคลองพื้นด้วยลองพื้นนะโอเค โอเค ลองพื้นลองแตกแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ใช้ Y dash เลยโอเคหรือก้มก้ม dash โอเคเนี่ยอย่างนี้อมตะได้ตัวขาวโอเคระวังด้วยพื้นมันเยอะว่ะ พื้น <laughs> มันเยอะมากจริง โอเคอู้เนี่ยกิ้งหลบได้โอเคโอเคจำปุ่มไม่ได้นะผม กิ้งหลบกิ้งหลบโอเคโอเค เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามหนีจากลูกบอลมาเรื่อยๆนะโอเคตอนนี้ อย่ามันมาหาเราได้ โอเคโอเค ulti เรื่อยๆก่อนโอเคกิ้งโอเคนั่นแหละดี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 อย่ากิ้งพลาดด้วยอย่ากิ้งพลาด กิ้งกิ้งโอเคอย่าพลาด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 โอเคแหละยกขึ้นด้วยจะได้แบบว่ามันขึ้นมาจะได้โดน damage ไปอ๋อเดี๋ยวโดนแล้ว ไม่ไม่น่าโดนนะคืออะไรวะ ใจร้ายไม่ควรโดนก็โดนเฉยเลยนะโอเคไอพลังมือมันนะ ใจร้ายโอเคได้ละโอเคโอเคแล้วด้านสุดท้ายแล้วผมมือเคลียร์แล้ว มือโอเคจับพื้นอ๋อแพลตแพลตฟอร์มแดกแล้วแดกแดกแล้วในท้องมันนะโอเค โอ้ไม่ก็ตำแหน่งโคตรยาก ต้องระวังลูกดอกฟ้านะโอเคมีอะไรหายได้พื้นแล้วโอ้โดนอ๋อมั่มเนี่ยมันจะมีน่ะมีเหมือนกับเป็น โอ้ my god อันนี้ parry ได้ parry ได้โอเคโอเค parry ได้ อันหนึ่งหนึ่งมีหูจะตาย กระดูกมีอะไรมากมายนะโอเค parry เยอะเลย parry โอเคโอเคใจเย็นๆนะครับ พอดี parry เยอะมากนะโอเค parry อัพผมลืมไอ้นกฟ้าฟ้ามัน <laughs> เกือบแล้วโอเค วันนี้ผมว่าผมแค่หลบให้มันรอดนะโอเคแล้วเก็บ เอช พี ให้พอนะผมแค่นั้นเองนะที่ช่วยได้นะผมก็รอดแล้วแค่นั้นเองจริงถ้าเกิดทำได้นะโอเคก็จะดีมาก โอเคโอเคโอ้ my god ไอไอหูลงพอดีเมื่อกี้ด้วย อ่า ระวังนะระวังคนแค่ข้างล่างปล่อยเหลืองๆมาโอเคไม่โดนไม่โดน แล้วรีบตายโอเคดีดีดีนั่นแหละ พวกเอเว็บหนึ่งสองมันโอกาสที่จะไม่โดนได้นะโอเคถ้าเราหลบดีๆนะผมด้วยโอเคโอเคโอเคตรงเนี้ยมันมีจุดช่องโหว่เยอะนะผม เอ้าโดนไอ้โดนอะไรวะพื้นนะไอ้นมมันพื้นมันโอเคต้องดูด้วยมันพื้นด้วย งอกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่รู้นะโอเค เยอะได้มันงอกเยอะได้ทุเรศมากเลย เออเกลียดมันเกลียดมันจริงเกลียดมันมากๆโอ้ my god โอ้ my god นมนมเกลียดมากโอ้มันโดนอะไรอีกแล้วเนี่ยโดนอะไรวะ
Another one.
อ่า อ่า โมโห โมโห หน้าโมโหแล้วเกินพื้นมันเด้งเรื่อยๆเนี่ย คนแค่เยอะเหลือเกินคนแค่เยอะเหลือเกิน คนแค่เยอะเหลือเกินตายโอเคนั่นแหละสอง เอช พี นั่นนี่ผม อ่ะพยายาม อัดหน้ามันเต็มที่นะโอเคอัดหน้ามันอัดหน้ามันดูพื้นดูไอ้ทุกอย่างรอบๆข้างเนื้อไก่โอเคมันกินเนื้อไก่ตรงแพลตฟอร์มไหนมันจะไอ้ตัวจระเข้จะหายไปนะโอเค parry เก็บแต้มไว้ ไก่ตรงนี้โอ้ my god แดกไก่รัวๆโอ๊ตเกือบลงโอเคเกือบลง ไก่รัวๆแต่ไก่รัวๆเดี๋ยวผมจะกด parry แต่มันเป็นพุ่งแทนอีกแล้ว parry โอเคต้องนิ่งๆ parry ต้องนิ่งๆโอเค แย่มากแย่มากแย่โคตรไม่ควรเป็นงี้ ไม่ควรเป็นงี้สิกระดูกเอ้ยโอ้ my god โอเคโอ้ my แพลตฟอร์มเหลือน้อยไป ไอ้นี่ไม่ควรพลาดมันบางทีมันพลาดนิดเดียวมันก็นั่นแหละเสียทุกอย่างแล้วโอเคต้องพยายามรีบฆ่าให้ตายไวๆแล้วจะได้เปลี่ยน wave ง่ายๆเร็วๆนะโอเคเพราะมันโหดร้ายจริงถ้าเกิดว่ามัน <laughs> มันปล่อยท่ายาวแล้วบางทีแบบไม่ควรจะโดนก็โดนนะโอเคก็ว่าไปเลยแบบเยอะเลย ที่แกล้งแกล้งคนเล่นได้เยอะมากนิดเดียวอะไรวุ่นวายเต็มที่ <laughs> เยอะไปหมดเลย เอ้ย โอเคนั่นแหละได้นี่ได้ได้ฟรี <laughs> ได้ฟรีจุดนี้ฟรีมากโอ้ผมลืมลืมกิ้งลงข้างล่างโอเคไม่เป็นไรสาม เอช พี น่าจะไหวเนาะ ดีกว่าเดิมมากตอนนี้ผมรอบนี้ดีกว่าเดิมมาก โอเคโอเคขอแค่ข้างล่างมันไม่พลาดอะไรโง่ๆแล้วก็ parry น้อยๆอย่าฝืน parry นะผมว่า ฝืนไปจะพลาดได้บางทีแบบปุ่มมันไปโดนปุ่ม dash แทนนะโอเค ช้าช้าช้าเลยช้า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  ช้าช้า ช้าช้าแต่มันก็โอ้ my god บ้างก็ได้วะ <laughs> มันเมื่อกี้พื้นไม่มีนะโอเคต้อง parry นะโอเคมันก็ parry รังแกมาก รังแกจังเลย โอเค parry บ้างก็ได้โอเคโอเคไอ้พื้นหายพอดีอ่า แย่แย่ parry โอเคโอเคโอเคได้อยู่ ulti ถึงมันนะโอเค ulti ถึงมันไหมถึงถึงโอเคโอเคโอเค parry เอ้า ไม่ parry วะ ตอนนี้ผมต้องพยายามประคองเลือดให้ถึงอันสุดท้ายเยอะๆเพราะว่าอันสุดท้ายมัน แพลตฟอร์มมันเหลือน้อยแล้วมันพลาดโอกาสพลาดง่ายๆจากไอตัวนั่นน่ะตัว parry ที่ผมไม่ชอบเลย พยายามไม่ parry ด่านเท่านี้เท่าไหร่เพราะว่าเนี่ยมัน parry มันยากนะโอเคไม่เน้นนั่นแหละไม่เน้น แต้มครบแล้วนะผม เอ มันฝันมากๆตอนนี้ เอาแค่รอดตอนนี้พอก่อนโอเคอันแรกถือว่าง่ายมากถ้าเกิดว่าเราประคองจุดดีๆแล้วมีแพลตฟอร์มยกขึ้นมาให้เดน damage ทั่วๆนะผมด้วย โอเคอันนี้ก็แค่ พยายามยิงอันนี้แหละยิงตัวฟ้าที่มันหลบจากพื้นด้วยนะโอเค ลูกบอลก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วคิดว่าถ้าเราประคองเยอะๆได้ โอเคมันกระจายเยอะข้อดีกระจายเยอะมากมาเลยว่าเก็บทั่วถึง อ่ะเก็บ ulti ไปบ้างนะโอเคพยายามไม่ใช้ parry เยอะด้วยเพราะว่าข้อดีคือประคองได้ง่ายกว่านะไม่ใช่ parry เยอะเท่าไหร่ แต่ต้องมีอะต้องมีพุ่งบ้างเนี่ย parry บ้างมี dash บ้างนะโอเค ปึ๊บโอเคนั่นแหละเคลียร์ให้หมดช้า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 เลยโอ้เกือบโอ้ โหมันลงใต้ดินเยอะๆเลย อย่าแกล้งกันเลย อย่าแกล้งเรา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 อย่าหูอู้ไม่ ไอ้ลูกฟ้าฟ้าดันแบบว่ามันยกพอดีตำแหน่งเอียงอะองศาเอียงเลยอะ <laughs> ไม่ควรโดนเมื่อกี้อะ โถ่ยไม่เป็นไร สามนะสามโอเคสามได้อยู่ผมว่า โอเคล็อกนะใช่ไหมล็อกเป้าโอเคล็อกเป้าใช่ล็อกเป้าล็อกเป้าโอเคล็อกเป้านั่นแหละล็อกเป้าไงไม่ถึงว่ะไกลไป โอเคต้อง parry แล้วมันคับ parry นะโอเค โอ้ my god เกือบโดนโอเค ยิ้มโดน damage นะโอเค ulti ได้โอเควู้เมื่อกี้ไม่โดนเอาไม่โอเค ulti เป็นอันนั้นผมนึกเป็น ulti ห้าได้แต่ว่ามัน <laughs> เมื่อกี้คือเสียเปล่ามันไม่โดนนะโอเคพลาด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 ต้องอย่าลืมว่า ulti ห้าได้ <laughs> เป็น ulti ท่าใหม่นะโอเคไม่เคยลองได้ ในรอบที่ผมเล่นตอนเนี้ย <laughs> เล่นรอบใหม่ไม่เคยลองท่านี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันทำได้บ้างนะโอเค แต่ผมว่านี่โอเคได้แล้วคงได้แล้วโอเคโอเค มันแค่ตอนนี้ปล่อยเนื้อเยอะๆนะผมปล่อยกระดูกเยอะๆแล้ว <laughs> ปล่อยท่าเยอะมากนะโอเค ปล่อยท่าอย่างเยอะ เยอะโคตร โคตรเยอะโอ้ my god ยกสูงได้ my god อย่ายกสูงดิวะ โอ้ my god อย่าหนีดิวะหนีเก่งอ่ะตัวนี้หนีเก่งมากเอานี้หนีเก่งหนีเก่งเกิน ระวังระวังโอเคโอเค parry ไว้โอเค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  นั่นแหละเรียบร้อย วู้ ผ่านด่านแรกแล้วเว้ย โอเค ใช้เวลาทั้งหมดในการเล่นอันนี้เวลาแค่ด่านนี้นะผมไม่ใช่เวลาทั้งหมดที่เล่นจริง สองที่เป็นวีนะผม เอช พี เหลือ ก็ถือว่าเสียสองก็ได้แหละแล้วก็ parry สองรอบพอแล้วนะผม บีก็ได้ไม่เป็นไรพอใจครับผมพอใจแล้วแค่นี้ก็เสียเวลาการเล่นเยอะมากเลยนะผม สะสมได้เลยอ่ะอุ้ยวิญญาณนี่ไง <laughs> ต่อทางใหม่ได้ไหม นี่สะสมได้เป็น gnome berry นะผมขโมยจาก gnome มากันเองไม่ใช่คนแคะนะโอเคเป็น gnome มันก็แหละผมว่าเนาะ gnome ก็คนแคะแหละนะผมผ่านแล้วเย่ โอเคต่อไปมีปีนบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยนะผม The King Leap นั่นเป็นด่านสู้ด้วยหรือเปล่าวะ น่าใช่เนาะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นที่ใหม่เนาะโอเคอู้ พระราชาใครครับเนี่ย ไม่สู้นะแต่มาคุยได้มีเหมือนกับ ข้างหลังมีคันโยกบางอย่างเนาะโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮล สวัสดีน้องถ้วยเอ๋ย ดีต้อนรับสู่อาณาจักรร้อยท่าของฉัน ฉันคือราชาที่แท้จริงนะราชาแห่งเกมไง แต่ที่แสนไกล เคยเห็นการต่อสู้ของนายแล้วนะเผชิญหน้ากับหลายสิ่งมากมายอ่ะ แล้วก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วนะที่ของฉันด้วย ในสถานที่เนี้ย อาวุธประชาของนายใช้ไม่ได้อะใช้ไม่ได้คือไงวะ จะเป็นความหมายใหม่ในการเอาชนะเป็นแชมเปี้ยนนะจ๊ะรู้ไหม ถึงแม้จะชนะหรือว่ารวยแค่ก็ตามก่อนหน้านี้มาตอนนี้มันไร้ค่าหมดเลยนะ ฮะ คือเป็นด่านท้าทายพิเศษใช่ไหมลองไหม เป็นด่านที่ไม่ใช้อาวุธที่ปกติมีกับชามไหม อุ้ย อ่าเนี่ยยิงไม่ได้โอเคต้อง parry ไง parry เหรอ parry โอเคเดี๋ยวกด Y นะกด Y โอเคโอเคใจเย็น parry ได้เรื่อยๆด่าน parry นะผมด่าน parry โอ้ my god มีหัวไม่มีโอ้ my god มีหัวไม่โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวผมขอรีใหม่ก่อน <laughs> parry ยากว่ะมันไม่ชอบ parry ใหม่เลย หรือเราควรจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดีไหมโอเคเดี๋ยวค่อยลองก็ได้ parry ก่อนนะโอเค parry ก่อนเอา parry ไม่ชินเลยจริงมันเลยแบบยากมากอะนะผมโอเคขอเปลี่ยนก่อนนะ ไปใช้อันธรรมดาอันนี้กันนะ invisible อันนี้ทำให้เรากด parry กดปุ่มโดดแทนนะโอเคปัญหาคือไม่มีเลือด ไม่ <laughs> เป็นไรลองดูก็ได้ว่าได้ไม่ได้ผมว่า parry วิธีนี้ง่ายกว่าเยอะนะผมมากๆ แล้วหลักคือแค่ต้องรอให้มัน ลงหัวชมพูมาพอดีแล้วเรา parry เฉยๆนะโอเค มันจะมาหาเราเองนะผมว่าเนาะ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ช้าช้าช้า ช้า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 โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เยอะเร็วจังวะเดี๋ยว เร็วเร็วเหลือเกินมีแต่ตัวไม่มีหัวด้วย โอเค parry โอ้ parry หืม ไร้กาดไม่รีบไม่รีบไม่รีบโอเคไม่รีบ ตอนมันมาค่อยค่อยได้ได้มันโดดมันโดดแกล้งมากอะ <laughs> โดดแกล้งมากจริง parry parry อันแหละเรียบร้อยโอเค parry คู่ไปครับผมเหมือนโดเรมอนเลยตายไปหมดตายไปหมดตายไปหมดนั่นแหละ ฝึก parry ไงฝึก parry กว่าเดิม แต่ตอนฝึกเอกับตัวนี้แทนนะโอเค ชนะได้ดีมากเลยนะ ขอให้ร่ำให้รวยนะแก อ๋อได้ตังค์โอ้ได้สองตังค์โอเคอ๋อ แล้วตอนนี้ไปซะ อ้าวแค่นั้นเหรอ อ๋อด่านฝึก parry ไงจบแล้วจบแล้วอ๋อปะ หายเลยโอเคโอเค แต่ผมก็ใช้นี่ดีกว่าเพราะมันมีเลือดไงเพิ่มเลือดได้ <laughs> ข้อดีคือเพิ่มเลือดนะผม กับโดดสองครั้งได้โอ้อ้าวไม่เหรอ เพิ่งเมื่อกี้เองนะ พระราชาเรื่อยๆเลยโอเค เรื่อยๆเลย น่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวมากแต่ก็เปลี่ยนท่านะ ใจเย็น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  โอ้มันเปลี่ยนท่า โอ้โห แล้วมันเพิ่งถึงครึ่งเอง โอ้ โห